นี่ครับเวลาเราเขี่ยไปนะครับไปเรื่อยนะครับจะเจออย่างเงี้ยครับเป็นก้อนเลยเนาะนี่เห็นไหมผมเพิ่งเขี่ยเจอนะแต่ผมกลัวแบบตั้งกล้องแล้วเขี่ยไม่เจอให้ดูนะนี่ผมเขี่ยให้มาดูใหม่ เมื่อกี้เมื่อกี้เขี่ยไป ยังไม่ตั้งกล้องอ่ะเจอแต่ว่าพอตั้งกล้องนะไม่ไม่ไม่โชว์อ่ะมันอายกล้องไงไม่รู้อ่ะ เออผมก็งงเหมือนกันนะ ผมลองเขี่ย <laughs> ผมจะพยายามก็แล้วกันนี่โอ้ยไม่อายแล้วเอ้า มีตัวไหนเป็นดาราออกมาให้โชว์เลย ไหนตัวไหนอยากเป็นดารา หอยไหนอยากเป็นดาราโชว์ดิ เมื่อกี้ตัวนี้ไงอุ้ยเปลือกมัน เลย <laughs> เนี่ยผมก็ได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะได้อยู่นะแต่ว่ามันขี้อายตอนที่ผมตั้งกล้องเนี่ยเอานี่ก็เปลือกอีกละ สวยละ เฮ้ยโอเค นี่ตัวนี้เป็นดาราให้ผม น่าจะได้แล้วเนี่ยสุดยอด นี่คือดารา มาแล้วเอาอีกลูกดิ มันมาแล้วมันต้องมาดิ นี่ไม่มีใครอยากดังเลยใช่ไหม หอยตลับเนี่ยผมได้ทั้งหอยหวานหอยตลับเลยนะ ไม่ใช่ได้แค่หอยเดียวนะ นี่หาหอยฮะ เออ ยอดเลยนี่ ดูผลงานดิ ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะเนี่ยวันยี่สิบนาทีเราได้เนี่ยนี่มีทั้งหอยหวานด้วยนะแล้วก็หอยตลับนะ นี่สุดยอดเลย โอเคครับ